สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ มาริกจาก RDD Car Center นะครับในเครือบริษัทอาคเนแคปิตอลเพราะเราคือแหล่งรวมรถหมดสัญญาเช่า ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ วันนี้ผมมีรถดีๆนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ มานำเสนอให้กับคุณลูกค้านะครับ ตามผมมาครับว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้อไหนวันนี้นะครับ ตามผมมาครับ มาครับมาครับวันนี้ผมพามารีวิวเป็นเก๋งเล็กกันบ้างนะ เก๋งเล็กกันบ้างนะครับ คันนี้นะเป็น Toyota Vios นะครับ เครื่องยนต์ 1.5 เป็นตัวมิดนะปี 2020 นะครับ ได้เป็นตัวรองท็อปนะครับปี 2020 กับสีเทาแบบนี้นะครับ สนนราคานะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 301,000 บาทนะครับ ถึง 339,000 บาทนะครับนะ เลขราคานะครับขึ้นอยู่กับเลขไมล์และสภาพการใช้งานของรถนะครับ ใครสนใจอยู่นะครับ วีออสตัวมิดนะ เก๋งเล็กนะ เอาไปใช้งานกันนะ รีบติดต่อมา 0970829913 ผมมาลิกและทีมงาน ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ เน้นย้ำซื้อสดไม่เก็บ VAT 7%เพิ่มเติม แค่ดีๆนะ จัดไฟแนนซ์ได้ฟรีค่าจัดค่าโอนนะ ฟรีดาวน์ให้ได้ด้วยนะครับนะ ใครสนใจอยู่รีบติดต่อมานะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นนะครับ เพิ่มเติมสำหรับซับน้ำตาผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ทางภาคใต้นะ ก็ลดไปเลยนะครับ เพิ่ม 10,000 บาทนะครับ on top ไปนะครับ จากราคารถนะครับ ใครสนใจอยู่รีบติดต่อมา 097082 นะครับ 9913 ไปดูกัน วันนี้ผมนะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบคันนะ เป็นตัวมิดนะครับ เนี่ยจะมีตัวไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟตัดหมอกนะ Daytime Running Light มีมาให้ครบๆแล้วนะ ตัวมิดนะครับ สีเทาแบบนี้ไม่มีนะครับ สติกเกอร์ต้องลอกนะครับ มีร่องรอยเก็บงานนิดหน่อยลูกค้า เดี๋ยวก่อนส่งมอบนะครับ เก็บงานทำความสะอาดให้นะครับนะทั้งภายในภายนอกเลยนะเซ็นเซอร์ด้านหลัง 2 จุดนะครับ วีออสตัวมิดนะครับ วีออสตัวมิดนะ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยไหม น่าจะมีนะ คันนี้คันนี้ วีออสตัวมิดปี 20 มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวพาไปดูคันนี้กันนะครับ สีเทาแบบนี้นะ รถสวยๆ งามๆ นะครับ ราคามันจะเริ่มที่ 301,000 บาทกับตัว338,000 บาทนะ ผมเลือกมาคันนี้ราคาน่าจะอยู่ที่ 338,000 บาทนะครับ นะ เอามาให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ นะ ดูฟังก์ชันกันก่อนนะ และลูกค้านะครับ หาเป็นแบบไหนรุ่นไหนอยู่ก็นะครับ ติดต่อกันมาได้นะครับ นี่เครื่องยนต์ Dual VVTi นะ ฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ นะแก้มนี่เดิมๆ แก้มเดิมๆนะคานเดิมๆเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ นะแห้งๆแบบนี้นะครับ 1.5 มิตรนะ แบตเตอรี่เป็น GS แบตเตอรี่นะครับนี่ นะสวยงามฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีไขนะตัวถังด้านในเนี่ยน็อตเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ สวยงาม นะครับโอเคนะให้ ยนต์ นะเครื่องยนต์เดิมปกตินะปี 20 นะครับเก๋งเล็ก ดูอ VVTi นะครับโอเคนะเดี๋ยวฝากระโปรงนะครับแล้วก็ไปดูภายในกัน นะครับนะรถเดิมๆนะครับฝาก็เดิมเนี่ยฝาเดิมโตโยต้านะครับแบบนี้เลยนะเดิมทั้งคันนะครับคันนี้ นะ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ หล่อๆแบบนี้ แล้วก็นี่ ตัว Daytime Running Light นะไฟตัดหมอก นะครับมาดูกันที่ยางนะครับคันนี้ได้เป็นยางปี 2023 ของ Firestone นะครับยางปี 23 Firestone ดอกยางยังลึกใช้งานได้อยู่นะครับ ชิมไปนะไม่โดนนิ้วเลยไม่เจอตัวพื้นยางเลยนะครับ นะภายในนี่ สวยงาม นะครับ นะไม่มีร่องรอยการแกะคันไขนะครับ ประตูเดิมๆนะนี่รอยซีลเดิมๆหมดเลย นะครับเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับทั้งเซตเลยนะทั้งเซตเลยนะครับนะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่ตัวมิดนะครับจะแต่งเป็นแบบนี้นะครับ สีดำตัดสีบอลเงินแบบนี้นะอ่ะตัดสี บอลทองแบบนี้นี่ตัวนี้จะเป็นสี ออกเนี่ยชมพูชมพู นะครับ นะคันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์103,000 กับ 5 กิโลเมตรเท่านั้นนะ 103,005 กิโลเมตรนะครับกระจกนะเป็นพับไฟฟ้านะปรับไฟฟ้านะครับ นะแล้วก็กระจกบานเลื่อนนะออโต้หนึ่งฝั่งหนึ่งข้างฝั่งคนขับนะครับแล้วที่เหลือก็เป็นไฟฟ้า นะครับ นะหน้าจอไม่มีเลขเครื่องหมายใดๆเตือนนะครับ นะน้ำมันเต็มถังน้ำมันเต็มถังด้วยคันนี้นะครับ นะแอร์นะครับเป็นระบบปรับออโต้นะนี่แล้วก็ปรับองศาปรับตรงนี้ได้เลยนะครับปรับระบบปรับออโต้นะแรงลมเนี่ยครับปรับออโต้ได้เลยนะครับ เนี่ยปรับพัดลมนะเป็นตัวระบบ อ๋อเป็นหมุนมือนะครับแล้วก็ปรับอุณหภูมิได้ตรงนี้นะครับ นะนี่ หรือปรับเป็นออโต้ก็ได้ นะลูกค้า นะครับ เกียร์ธรรมดานะ ปรับเป็นเกียร์ตัว manual ได้นะครับ แบบขั้นบันไดเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะ แล้วก็วิทยุนะ เชื่อมต่อนะครับ เป็นระบบ touch screen นะ เชื่อมต่อบลูทูธ FM AM ได้นะครับ นะ มีกล้องถอยหลังมาให้นะ นี่ให้ดูนะ กล้องถอยหลังมีมาให้นี่นะ ตัว Toyota เดิมๆเลย เบรกมือ ดูเด็ดดูความใหม่นะ ตัวเนี้ยถุงพลาสติกครอบตรงนี้ยังไม่ได้ทำการแทบไม่ได้ทำการแกะเลยนะครับ นะแทบไม่มีร่องรอยเลย ไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะครับ ลูกค้า นะครับ สวยงามๆสวยงามๆสวยงามๆ นะครับแอร์แบ็กด้านหน้า 2 ลูก โอเคนะ ไปดูด้านหลังกันนะว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง นะครับ นะด้านหลังก็เดิมๆหมดนะ เนี่ยนะครับ ประตูด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะหัวหมอน3ตำแหน่งนะครับ หัวหมอน3ตำแหน่งเป็นเบาะหนังเนี่ยแทบไม่ได้ผ่าน การนั่งมาเลยลูกค้าดูดินะเหมือนใหม่เลยลูกค้านะครับนะคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานทำความสะอาดนะลูกค้า แต่ดูดิสภาพสวยๆงามๆเหมือนใหม่เลย ตัวหลังคาด้านบนก็ไม่มีนะครับฉีกขาดนะ แทบไม่มีร่องรอยเลยนะครับ สวยงาม นะเปิดฝาท้ายด้านหลัง นะครับ เปิดฝาท้ายด้านหลังนะ เปิดฝาท้ายด้านหลังนี่กล้องถอยหลังอยู่ตรงนี้นะ ฝาท้ายด้านหลัง วีออส จะมาเปิดตรงนี้ นี่เปิดตรงนี้นะครับ นะฝาท้ายไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะครับ สวยงาม นะ แล้วก็ตัวชิ้นท้ายนี่ นะครับยางอะไหล่มีมาครบแล้วนะครับ แล้วก็รอยซีลด้านหลังก็อยู่ครบสวยงามแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยรูตัวเม็ดอาร์คนะครับ นะชิ้นท้ายด้านท้ายไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำทางด้านหน้าด้านท้ายนะสำหรับคันนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะ สวยงามนะครับสีเทาแบบนี้นะครับ สีเทาแบบนี้นะ นะเนี่ยมีร่องรอยนะครับนิดหน่อยนะรอยดินนะรอยดินรูดตรงนี้นะเดี๋ยวเก็บงานให้ก่อนส่งมอบลูกค้านะครับสวยๆงามๆแน่นอนนะครับนี่เสาอากาศดูครบไม่มีหักนะ หลังฝั่งก็เหมือนกัน นะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะรถเดิมๆนะครับ แอร์เย็นสบายเย็นด้านหลังนะครับไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับนะครับ นะ โอเคดูสำเนาเล่มคันนี้กันดูสำเนาเล่มคันนี้กันนะครับ นะ ดูสำเนาเล่มนะครับ นะโอเคนี่สำเนาเล่มคันนี้นะครับนะคันนี้เป็นรถ ปี 2020 นะลูกค้า เห็นไหมนี่นะรถปี 2020 นะครับรุ่นปี 2020 ก็จดทะเบียน 2563 ก็รถจดตรงนะปี 2020 เหมือนกันนะครับนะเครื่องยนต์ 1.5 นะก็ 1,496 ซีซีนะครับเจ้าของลำดับที่ 1 ก็อาคเนแคปิตอลลำดับเดียวเท่านั้นลูกค้ารับรถไปก็เป็นเจ้าของรถลำดับที่ 2 ทันทีนะครับนะรถของเรานะครับไมล์แท้ไม่มีการกลับไม่มีการกอไมล์นะครับเข้าศูนย์เช็คประวัติได้ทุกคันนะเช็คประวัติได้ทุกคันเนี่ยเข้าศูนย์ทุกคันเลยเนี่ยอย่างคันนี้นะครับเข้าศูนย์ อีกทีก็ 109,471 กิโลเมตรนะเข้าอีกทีก็ 109,471 กิโลเมตรกับตอนนี้นะครับเลขไมล์ 103,005 กิโลเมตรเท่านั้นนะปี 68 เข้าศูนย์อีกทีโอเคนะครับนะสรุปให้อีกทีกับคันนี้นะครับ ตัวภาษีต่อมาให้แล้วเรียบร้อยนะลูกค้าไปต่ออีกทีเดือนตุลาปีหน้าเลยนะครับ สรุปอีกทีกับคันนี้นะคันนี้นะเป็นตัว Toyota Vios นะครับเครื่องยนต์ 1.5 Mid นะเป็นตัวรองท็อปนะครับฟังก์ชันนะตามที่แนะนำไปเลยนะกล้องถอยหลังเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้แล้วนะกับสนนพารานะครับสนนราคานะเริ่มต้นอยู่ที่ 301,000 บาทถึง 339,000 บาทนะใครสนใจอยู่รีบติดต่อมา 0970829913 นะครับผมมารีและทีมงานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับเน้นย้ำซื้อสดไม่เก็บแวต 7% เพิ่มเติมเครดิตดีนะจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าจัดค่าโอนให้แล้วด้วยนะใครสนใจอยู่นะครับรีบติดต่อมานะ และก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับคลิปนะครับรถรีวิวรถดีๆแบบนี้นะครับในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาริกจาก RDD Car Center ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ